ผมแกะตัว กล่องใหญ่ก่อนดีกว่านะครับแกะกล่องใหญ่ก่อนเลยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นตัวอุปกรณ์นะฮะ
ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมกู้ซุปเปอร์ครับวันนี้นะครับก็ยังอยู่กันใน อี พี ของซื้อขายของรีวิวนะครับผม
ก็ค่อนข้างแปลกใจนะครับแต่ก็คือดีครับนี่เห็นนะเห็นตัววัสดุอุปกรณ์เลยนะครับสีค่อนข้างดีนะครับหนักเนี่ยหนักเนี่ยแบตเตอรี่ผมสั่งแบบสิบเซลล์นะเขาจะมีแบบห้าเซลล์สิบเซลล์สิบห้าเซลล์นะครับก็แบตเตอรี่ของแบรนด์นี้ก็คือค่อนข้างที่จะเชื่อใจได้ผมดูมาหลายๆรีวิวแล้วนะครับตัวนี้แบรนด์นี้กำลังมาแรงโอ้โหใหญ่มากอุ้ยเนี่ยเขาทำแยกนะครับจริงๆคือสามารถซื้อแบตเตอรี่แยกได้ด้วยนะครับตัวนี้นะเป็นแบตขนาดสิบเซลล์นะครับนี่กล่องตัดจริงให้ดูด้วยนะครับ อ่ะเปิดแล้วนะครับปึ๊บนะครับ แน่นอนครับเป็นตามคาดนะครับมันคืออุปกรณ์นะครับใช้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสีเขียวนะครับถ้าชาร์จอยู่เป็นสีแดงนะครับเขาก็บอกอยู่นะครับนี่ก็เป็นขาเสียบทรงมากีตาร์ทั่วไปนะครับก็ประมาณนี้ก็วิธีใช้นะครับนี่เออแล้วตรงนี้นะครับลืมนะครับลืมนะครับอันนี้ด้านข้างใช่ไหมครับอันนี้ด้านหน้าของเขาจะมีตัวเช็คแบตเตอรี่ด้วยนะครับอันนี้ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับด้านบนแบบนี้นะครับนี่ก็คือกดตัวนี้นะครับเห็นไหมแบตมีสามขีดนะครับก็ขีดละประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีสามขีดนี่เปิดให้ดูผลิตภัณฑ์โอ้โหสวยงามก็จะมีมันๆหน่อยนะครับเพราะเขาอาจจะเคลือบอ่าน้ำมันมาให้ด้วยนะครับนะก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะสวยนะนี่ CANLIDI นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับโซ่นะครับบวกลบนะครับอยากให้ตึงก็บวกเนี่ยอยากให้อยากให้หย่อนก็ลบอะไรประมาณนี้ตัวนี้ก็คือตัวล็อกที่เราไว้ล็อกกับแกนนะครับตัวนี้นะครับสามารถเปิดได้นะครับนี่ เปิดได้เพื่อใส่น้ำมันนะครับบางรุ่นนะครับตัวแปดนิ้วส่วนใหญ่บางรุ่นไม่ค่อยมีตัวใส่ไอ้น้ำมันนะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัว auto นะครับใส่น้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับตัวนี้ไม่ใช่ auto นะครับพอเราจะใช้งานเราก็กดปุ๊บปุ๊บเนี่ยกดเนี้ยปั๊ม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 เนี้ยมันก็จะเอาเอาออกไปเลี้ยงดีครับผมว่าพวกตัวเล็กๆถ้าเป็น auto เนี่ยแล้ว auto ไม่จริงมันจะรั่วน้ำมันมันเฉอะแฉะไปหมดผมเคยใช้อยู่นะครับ แกนบางใบบางใบเป็นรุ่นใหม่นะครับตัวนี้บางใบเป็นตัวเป็นอลูมิเนียมเป็นเหล็กเนี้ย เนี่ยเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กแล้วก็บางไม่เหมือนแบรนด์อื่นที่เป็นพลาสติกใหญ่ๆพอเราตัดลงไปในชิ้นไม้ใหญ่ๆมันจะกางขึ้นนะครับเราไม่ลงไปแต่เนี้ยคือมันจะลงไปตามเนื้อไม้แล้วก็ลงไปได้ลึกเลยแล้วถามว่าอะไรมันจะกระเด็นขึ้นมาโดนเราไหมมันก็ตัวนี้เป็นบางใบบางกระเด็นกันนิ้วเราไปโดนใบใช่ไหมครับแล้วก็เศษอะไรขึ้นมามันก็จะมันไม่ขึ้นมาได้เพราะว่าปกติถ้าเป็นพลาสติกมันจะครอบอย่างนี้แล้วมันลงไปใช่ไหมครับแล้วอันนี้มันลงตามไปพออะไรมันกระเด็นกระเด็นออกซ้ายกับขวามันจะไม่ขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆนะดูนะครับอันใหญ่อยู่ซ้ายเล็กอยู่ขวามือนะครับอ่ะทีนี้ที่เหลือนะครับก็ไม่มีอะไรยากแล้วนำตัวนี้นะครับเล็งลงไปนะครับ เล็งให้ตรงรูนี้นะครับโอเค แค่นั้นเองนะครับเล็งให้ตรงรูนะครับ ลองดูประกอบดูมันก็ไม่ยากมันเหมือนมีล็อกของมันอยู่แล้วถ้ามันตรงรูก็เข้าเลยนะครับ เรามองเล็งดูก็ได้ครับเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ผมตั้งโซ่เรียบร้อยนะเพื่อนๆสังเกตดูนะมันตึงแล้วนะครับตึงแล้วนะครับเราก็จะปลด safety แล้วมาลองฟังเสียงกันนะครับ เฮ้ยผมว่าตอนออกตัว มันจะเหมือนแบบออกตัวแล้วมันจะเหมือน soft ก่อนมันจะไม่ปื๊ดทีเดียวนะครับ